พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เปิดปากสรรเสริญ เปิดใจเชื่อฟัง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายการที่เราจะเชื่ออะไรบางสิ่งบางอย่าง ปกติแล้วจะมีเงื่อนไขอยู่ไม่มากนักนะครับสำหรับเราซึ่งเป็นมนุษย์เป็นปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป เราก็จะเชื่อว่าใครเป็นคนพูดสมมุติว่ามีคนบอกเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราก็จะถามแล้วก็จะดูว่า ข่าวนี้เรื่องนี้มาจากใคร ถ้าคนที่พูดที่ นำข่าวมาให้เราเล่าเรื่องให้เราเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือเป็นคนที่เราเชื่อใจเราก็จะเชื่อในระดับหนึ่ง หรืออีกประการหนึ่งเราก็เชื่อเพราะได้ยินมาจากหลายๆปากหลายๆคนพูดให้เราฟัง มีน้ำหนักมากขึ้นเราก็เชื่อ หรืออีกอย่างหนึ่งก็มาจาก เชื่อเพราะมีเหตุผลน่าเชื่อได้เป็นเหตุการณ์ที่มันสมเหตุสมผลเราก็เชื่อ หรือบางครั้งเราเชื่อเพราะ เราไปเห็นกับตาด้วยตัวเราเองและพอมีคนมาพูดเราก็เลยเชื่อ นี่เป็น ธรรมชาติของมนุษย์เราทั้งหลายใช่ไหมครับคุณผู้ฟังครับ แต่สิ่งใดที่มันค้านกับความรู้สึกซึ่งเราคิดเองนะครับว่ามันมันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบนั้นแบบนี้ ไม่ว่าใคร อมอะไรมาพูดเราก็ไม่เชื่อนะครับเพราะว่ามันไม่สมเหตุสมผลหรือมันมีอะไรที่ขัดกับความรู้สึกขัดกับตรรกะเหตุผลใน ใจของเราในชีวิตของเราประสบการณ์ที่เรามีอยู่ ถ้ามันขัดเราก็จะปฏิเสธแล้วก็ไม่เชื่ออาจจะไม่แสดงท่าทีในการไม่เชื่อแต่เราก็ไม่เชื่อในใจลึกๆของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เนี่ยพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ เราจะนำมาศึกษาด้วยกันนะครับอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบห้า ซึ่งพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับ ผู้เขียนได้ เขียนพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ เป็นการถวายการยกย่องพระยาเวว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เหนือพระทั้งปวง และผู้เขียนได้กระตุ้นเร่งเร้าให้คนอิสราเอลซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้านั้นที่จะ กลับมานมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวเท่านั้น แทนที่จะไม่เชื่อฟังพระองค์ต่อไป ซึ่งในฉบับแปล ที่เป็นการแปลมาจากฉบับเซปตัวจินนะครับพระธรรมสดุดีบทนี้เนี่ยผู้เขียนก็คือกษัตริย์ดาวิดเองนะครับตามที่เราได้เห็นใน หลักฐานหลายๆ เหตุผลหลายๆเหตุผลที่ยืนยันว่าดาวิดเป็นผู้เขียนพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ และนี้ก็ถือได้ว่าเป็น สดุดีที่พูดถึงการขึ้นครองราชบัลลังก์ของกษัตริย์ของคนอิสราเอลอีกบทหนึ่งซึ่ง อยู่ในพระธรรมสดุดีหลายบทนะครับที่พูดถึง การขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์เช่นสดุดีบทที่สี่สิบเจ็ดบทที่เก้าสิบสามบทที่เก้าสิบหกจนถึงบทที่หนึ่งร้อยก็พูดถึงการเฉลิมฉลองการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์ อย่างไรก็ตามนะครับพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ได้เชิญชวนให้ผู้คนคือประชากรของพระเจ้านั้นมานมัสการพระเจ้าและเชื่อไว้วางใจในพระเจ้าองค์เดียวนะครับ การเกริ่นนำตั้งแต่ข้อหนึ่งของสดุดีบทนี้เนี่ยได้ เรียกร้องให้ที่ประชุมยกย่องพระนามของพระเจ้าด้วยบทเพลงสำหรับความรอดของพระองค์ด้วยวลีด้วยคำกล่าวที่บอกว่า ให้เรานมัสการพระเจ้าถวายพระศิลาแห่งความรอดของเรา นี่เป็นภาพที่ชี้ให้ ผู้เชื่อทั้งหลาย ประชากรของพระเจ้าทั้งหลาย วางใจ ว่า พระเจ้าองค์นี้เป็นพระศิลา ซึ่ง เป็นความมั่นคงเป็นศิลาที่ ไว้วางใจได้เป็นความแข็งแกร่งและเป็นศิลาแห่งการช่วยกู้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระองค์ พระเจ้าเป็นผู้ที่ให้ความมั่นคงด้วยการจัดเตรียมการช่วยกู้ให้พ้นจากพยันตรายต่างๆในชีวิตของพวกเขา ซึ่งการช่วยกู้นี้นะครับไม่ใช่เป็นการช่วยกู้ในปัจจุบัน ในขณะนั้นเท่านั้นเอง แต่การช่วยกู้นี้เป็นการช่วยกู้จากประสบการณ์ในอดีตซึ่งบุตรหลานของคนที่เชื่อในพระเจ้า รุ่นลูกรุ่นหลานของประชากรอิสราเอลเคยเห็นเคยได้ยินเคยเข้าใจว่า บรรพบุรุษของพวกเขาได้รับการช่วยกู้และมีความเข้มแข็งมั่นคงได้เพราะพระยาเวห์องค์นี้ ดังนั้นพระองค์จึงเป็นพระศิลาแห่งความรอด นั่นหมายความว่าศิลาพระเจ้าองค์นี้เป็นที่คุ้มภัยและเป็นผู้ช่วยกู้ให้พ้นจากสิ่งเลวร้ายจากการเป็นทาสก็ดีจากการถูกทำร้ายก็ดี ความยิ่งใหญ่ของพระยาเวห์ในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับ มาจาก ฤทธานุภาพของพระองค์นั้นมีเหนือกว่าพระทั้งปวง ที่คนต่างชาติได้นมัสการได้ยกย่องบูชา ซึ่งคนต่างชาติในท่ามกลางคนอิสราเอลที่อยู่ในเวลานั้นเนี่ยพวกเขาได้นับถือพระต่างๆที่ พวกเขาได้ทึกทักเอาว่าเป็น พระที่ครอบครอง ถ้ำต่างๆของโลกนี้และพระอื่นๆที่พวกเขาคิดได้นะครับว่าอาศัยอยู่ตามภูเขาต่างๆซึ่งพระอื่นๆทั้งหมดนั้นก็ได้รับ ชื่อเสียงสำหรับการควบคุมทะเล และพระอื่นๆก็ได้รับการมีชื่อเสียงขนานนามว่าเขาพระนั้นควบคุมแผ่นดินโลกแต่อย่างไรก็ตามในที่นี้ ผู้เขียนสดุดีบทนี้ได้บอกว่าพระยาเวห์นั้นทรงเป็นกษัตริย์เหนือพระทั้งปวงที่ คนต่างชาติได้เคารพบูชาในเวลานั้นคือพระองค์พระยาเวห์นั้นเป็นพระเจ้าผู้ปกครองที่แท้จริง เหนือพระทั้งปวงนั่นเองครับ พระเจ้าเป็นพระผู้สร้างคนอิสราเอลนั้นมีอยู่สองภาพด้วยกันนะครับพระองค์ได้ทรงสร้างชนชาติของพระองค์ขึ้นมาและทรงไถ่พวกเขา นอกจากนั้นพระองค์ก็เป็น พระผู้เลี้ยงดูคนอิสราเอลผู้ทรงป้องกันผู้ทรงจัดเตรียมสิ่งดีให้กับคนอิสราเอล ปกป้องคุ้มครองเอาใจใส่อย่างดีเปรียบคนอิสราเอลว่าเป็นเหมือน แกะที่พระองค์ทรงเลี้ยงดังนั้นจึงมีความสำคัญมากว่าผู้เขียนได้หนุนใจให้ประชากรของพระเจ้านั้นระลึกถึงว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงดูพวกเขาจำเป็นที่จะต้องยอมจำนนคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเป็นการสื่อความหมายยอมจำนนว่าพระเจ้าองค์นี้แหละมีสิทธิอำนาจเหนือชีวิตของเราเหนือทุกๆสิ่งที่เราทั้งหลายคิดว่าเป็นของเราพระเจ้าองค์นี้แหละเป็นผู้คุ้มครองดูแลจัดเตรียมให้กับเรา อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังครับคนอิสราเอลนั้นก็ถือได้ว่าเป็นฝูงแกะที่ดื้อดึงในอดีตกาลมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษของพวกเขา สิ่งนี้เนี่ยได้กระตุ้นให้ผู้เขียนพระธรรมตอนนี้ ตักเตือนผู้คน ให้หลีกเลี่ยงจากการกระทำความบาปต่างๆที่มันจะส่งผลต่อการที่ทำให้พวกเขาต้องหลงทางเดินวนเวียนในถิ่นทุรกันดาร นั่นก็คือ เปรียบเทียบเหมือนกับว่าเมื่อเขาเดินยิ่งเดินวนเวียนในถิ่นทุรกันดารก็เท่ากับว่าเป็นการจัดขบวนงานศพที่ยาวนานที่สุดในโลก ซึ่งในภาพของพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ได้พูดถึงเหตุร้ายที่เมรีบาและเหตุร้ายที่มัสสานั่นเป็นเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นเมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับความหิวโหย ในถิ่นทุรกันดารคือไม่มีน้ำกินน้ำใช้ เขามาต่อว่า มาตำหนิโมเสสอาโรนว่า ทำไม ให้พวกเขามาในถิ่นทุรกันดารแบบนี้จะปลูกจะฝังอะไรก็ไม่ขึ้นดินก็ไม่ดีไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ มาถึงตอนนี้มีหนำซ้ำไม่มีน้ำจะกินด้วยนะครับซึ่งในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับได้ ย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ในอดีตนั้นที่บรรพบุรุษของคนอิสราเอล ที่เขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าและเริ่มบ่นเริ่มตำหนิผู้รับใช้พระเจ้า นั่นหมายถึงเขาตำหนิและบ่นต่อพระเจ้าด้วยซึ่งโมเสสก็ไปทูลพระเจ้า ในเหตุการณ์นี้มีเหตุการณ์ที่พระเจ้าได้ทรง ใช้โมเสสให้ไป ใช้ไม้เท้าของเขานั้นไปชี้ที่หินไปตีที่หินแล้วก็จะมีน้ำให้กับคนอิสราเอลได้กินได้ดื่มแต่อีกตอนหนึ่งในที่พูดถึงเรื่องเดียวกันเนี่ยนะครับในพระธรรมกันดารวิถี โมเสสได้มีอารมณ์กับประชากรหัวดื้อหัวแข็งเหล่านี้ท่านก็ใช้ไม้ฟาดที่ก้อนหินนั้นซึ่งพระเจ้าบอกว่าจงตรัสสั่งจงกล่าวสั่ง สำทับก้อนหินศิลาแล้วมันก็จะให้น้ำออกมาแต่โมเสสก็ได้ใช้ไม้เท้าตีน้ำให้น้ำออกมาจนเป็นเหตุให้เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้โมเสสและอาโรนถูกพระเจ้าตำหนิและคาดโทษและก็ลงโทษว่าอย่างนั้นว่าไม่สามไม่มีโอกาสจะได้เข้าในแผ่นดินแห่งพระสัญญาเพราะเป็นผู้ที่ไม่เชื่อฟังแล้วก็ใช้อารมณ์ต่อหน้าประชากรของพระเจ้าพระเจ้าบอกให้สั่งก้อนหินแต่โมเสสก็ตีเพราะว่าโมโหคนของพระเจ้าเหล่านี้ที่เขาไม่ฟังและเขาตำหนิพระเจ้าคุณผู้ฟังครับภาพเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์นั้นและผู้เขียนสดุดีบทที่เก้าสิบห้าได้นำมาใช้เป็นเหตุการณ์ที่เตือนสติให้ประชากรของพระเจ้าได้ร่วมกันถวายการนมัสการพระเจ้าและเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าพระเจ้าสั่งอะไรพวกเขาจะต้องไว้วางใจในพระเจ้าแบบนั้นซึ่งการกบฏการไม่เชื่อฟังนั้นแสดงถึงภาพของการอกตัญญู การดื้อดึงหัวรั้นซึ่งในที่สุดนั้นมีผลต่อการที่พระเจ้าพิพากษาให้คนรุ่นนั้นที่กบฏเขาตายกันหมดในถิ่นทุรกันดารไม่มีโอกาสได้เข้าในแผ่นดินของพระเจ้ารวมทั้งผู้นำของพวกเขาคือโมเสสด้วยนะครับนี่เป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนที่พระเจ้าเตือนคนรุ่นหลังเหล่านี้ว่าให้เชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าแล้วก็ถวายการนมัสการพระเจ้าครับ คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำพระคำของพระเจ้า ในสดุดีบทที่เก้าสิบห้านะครับมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังเราจะมาดูว่าพระคำของพระเจ้าได้สอนเราทั้งหลายอย่างไรบ้างในวันนี้ครับสดุดีบทที่เก้าสิบห้า มีใจความว่า มาเถิดให้เราร้องเพลงด้วยความยินดีถวายแด่พระยาเว ให้เราโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายศิลาแห่งความรอดของเรา ให้เราเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการขอบพระคุณ ให้เราโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระองค์ด้วยบทเพลงสรรเสริญ เพราะพระยาเวทรงเป็นพระเจ้าใหญ่ยิ่งและทรงเป็นกษัตริย์ใหญ่ยิ่งเหนือพระทั้งหลาย ที่ลึกของแผ่นดินโลกอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ที่สูงของภูเขาก็เป็นของพระองค์ด้วย ทะเลเป็นของพระองค์เพราะพระองค์ทรงสร้างมัน และแผ่นดินก็เช่นกันเพราะพระหัตถ์ของพระองค์ปั้นขึ้น มาเถิดให้เรานมัสการและกราบลง ให้เราคุกเข่าลงเฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวผู้ทรงสร้างเรา เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา และเราเป็นประชากรแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ และเป็นแกะแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ วันนี้ถ้าท่านทั้งหลายได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ อย่าให้จิตใจกระด้างกระเดื่องอย่างที่เมรีบา อย่างวันที่มัสสาในถิ่นทุรกันดาร เมื่อบรรพบุรุษของพวกเจ้าทดลองเรา และพิสูจน์เรา ถึงแม้พวกเขาได้เห็นกิจการของเรา เราเกลียดชาติพันธุ์นั้นอยู่สี่สิบปี และว่าพวกเขาเป็นชนชาติที่มีใจหลงผิดและพวกเขาไม่รู้จักทางของเรา เพราะฉะนั้นเราจึงปฏิญาณด้วยความกริ้วว่า พวกเขาจะไม่ได้เข้าสู่การหยุดพักของเรา คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้นะครับผมจะนำข้อคิดหนุนใจที่พูดถึงพระคำของพระเจ้าตอนนี้จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาอ่านให้กับเราทั้งหลายฟังด้วยกันนะครับซึ่งมีใจความว่า พระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบห้า นี้ได้เชิญชวนเราทั้งหลายให้มาร่วมกันสรรเสริญพระเจ้าด้วยเหตุผลสองประการด้วยกันนั่นก็คือพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวง และพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงเลี้ยงดูพวกเรา เป็นพระผู้ไถ่ของเรา ผู้เลี้ยงที่ดีย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ ดังนั้นเมื่อเราสรรเสริญพระเจ้า เราควรตระหนักและซาบซึ้งว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นพระผู้สร้าง และพระเจ้าทรงเป็นพระผู้ไถ่เราให้รอดพ้นจาก สิ่งเลวร้ายความผิดความบาปด้วย นอกจากคำเชิญชวน ยังมีการหนุนใจ เตือนเราทั้งหลายให้ ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตที่จะเชื่อฟังพระเจ้า อย่าหัวดื้อกับพระเจ้าอย่ามีใจที่แข็งกระด้างอย่าทดลองพระเจ้าหรือหลงผิด อย่าดื้อเหมือนคนอิสราเอลรุ่นแรกนั้นที่เหตุการณ์ที่มารีบาและที่มัสสา ผู้เขียนพระธรรมสดุดีตอนนี้เตือนเราให้รู้ว่าเมื่อไม่เชื่อฟังผลจะเป็นอย่างไร คุณผู้ฟังครับหากพระเจ้าตรัสกับคุณว่าเราเกลียดเจ้า เพราะเจ้าไม่เชื่อฟังเรา ถ้าพระเจ้าตรัสแบบนี้กับเราเราจะรู้สึกอย่างไรบ้างครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบห้า ข้อ เจ็ด ถึงข้อ สิบเอ็ด นะครับผู้เขียนพระธรรมฮิบรูได้ใช้พระธรรมตอนนี้นะครับไปเตือนสติคนรุ่นของเขาในตอนนั้น บอกว่าในขณะที่เจ้ายังมีวันนี้อยู่ให้รีบกลับใจซึ่งอยู่ในฮิบรูบทที่สี่ข้อสิบสามถึงข้อสิบห้า ดังนั้นวันนี้ เราก็ได้อ่านในขณะนี้ด้วยนะครับจึงหนุนใจเราทั้งหลายว่า วันนี้ขอให้เรารีบกลับใจมาเชื่อฟังพระเจ้าและถวายการนมัสการสรรเสริญพระเจ้ามิฉะนั้นแล้วอาจจะสายเกินไปมิฉะนั้นแล้วอาจจะช้าเกินไปที่เราจะมีโอกาสถวายการนมัสการ ถวายการสรรเสริญพระเจ้าและจะได้รับการทรงไถ่จากองค์พระผู้เป็นเจ้า จงกระทำการในยามกลางวันเพราะในยามกลางคืนเมื่อมาถึงแล้วคนก็จะไม่ได้ทำการใดๆทั้งสิ้นเหตุฉะนั้นเมื่อเรายังมีเวลาวันนี้เดี๋ยวนี้ให้ลงมือเริ่มดำเนินชีวิต ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความเชื่อฟังอย่ารอช้าอีกต่อไปครับ คุณผู้ฟังครับหวังว่าพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้จะหนุนใจเราทั้งหลายที่จะให้เกียรติกับพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าและนมัสการพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเรา เพราะนอกจากจะเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วยังเป็นการทบทวนให้เรารู้ว่าพระเจ้าองค์นี้แหละเป็นพระเจ้าที่เป็นพระศิลาและเป็นความรอดของเราทั้งหลายที่เราไว้วางใจในพระองค์ได้อย่างแน่นอนครับ คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าและข้อคิดในวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
คุณหรือคือผู้หมดหวังชีวิต ฉันจะช่วยชี้ยินดีเป็นที่ปรึกษา ขอคุณได้โปรดฟังคำด้วยความปรีดา แม้ปรารถนาไปหาสันติสุขนั้น ทางไหน ทางใดที่ในโลกนี้สันติชีวิตความหวังไม่มีอย่าฝัน ล้วนทางที่น่า เป็นทาสบาปเวรทั้งนั้น หันกลับไม่ทัน ชีพนั้นพลันสิ้นสูญ ทางสายใหม่ หนทางสายซึ่งจะฉุดดึงคุณพ้นมาดู ประตูทางนั้นคับแคบและแสนอบอุ่น ไปสู่ความบริบูรณ์แห่งรักนิรันดร์ พระคริสต์สถิตอยู่ในชีวัน ถ้าหากต้องการสันติสุขสู่สวรรค์ ขอสารภาพความบาปที่เกาะชีวัน พระเยซูท่าน จะยกโทษโปรดปรา ทางสายใหม่ หนทางสายซึ่งจะฉุดดึงคุณพ้นมาดู ประตูทางนั้นคับแคบและแสนอบอุ่น ไปส สู่ความบริบูรณ์แห่งรักนิรันดร์ พระคริสต์สถิตอยู่ในชีวัน ถ้าหากต้องการสันติสุขสู่สวรรค์ ขอสารภาพความบาปที่เกาะสีวัน พระเยซูท่าน จะยกโทษโปรดปราน